การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมือง ความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะหมายถึง การแสดงออกโดยการเคลื่อนไหวกิริยาท่าทางต่างๆ ตามจังหวะเพลง เพื่อให้การแสดงมีความพร้อมเพรียงกัน จังหวะพื้นเมืองนะครับ จังหวะพื้นเมือง ได้แก่ จังหวะฟ้อนเงี้ยว จังหวะกลองยาว และจังหวะเชิงกระติบข้าวนะครับ หนึ่งนะครับ จังหวะฟ้อนเงี้ยวครับผม เป็นจังหวะของภาคเหนือ ให้ความรู้สึกสนุกสนานประกอบการแสดงฟ้อนเงี้ยวของชาวไทยภูเขาเรียกว่าไทยใหญ่นะฮะ หรือเรียกว่าเงี้ยวนะครับ จังหวะฟ้อนเงี้ยวเป็นจังหวะที่สามารถใช้ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสนุกสนาน การแต่งกายแบบชาวเขานะครับ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะประกอบด้วยโหม่งฉาบกลองนะครับ จังหวะฟ้อนเงี้ยวนะฮะ สอง จังหวะกลองยาวเป็นจังหวะของภาคกลางนะครับ ลำกลองยาวเป็นการรำที่มีจังหวะสนุกสนาน มีลีลาท่ารำที่ตื่นเต้นเร้าใจนะ เป็นการแสดงของชาวภาคกลาง บางครั้งเรียกว่าลำเถิดเทิงนะครับ จังหวะกลองยาวเป็นจังหวะที่มีความสนุกสนาน ใช้ในการรำกลองยาว การแต่งกายผู้ชายกางเกงคลุมเข่านะครับ เสื้อคอกลม แขนสั้น มีผ้าคาดศีรษะและคาดเอวนะฮะ ผู้หญิงนุ่งผ้าถุงยาวนะครับ สวมแขนเสื้อกระบอกนะฮะ ห่มสบายทับดอกไม้นะครับ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะจะประกอบด้วยฉาบฉิ่งกับฆ้องและกลองยาวนะครับ จังหวะสุดท้ายนะครับ จังหวะเชิงกระติบข้าวนะครับ มีที่มามาจากชาวอีสานนะครับ นำกระติบข้าว ซึ่งเป็นเครื่องอีสานมีรูปทรงกลม มีสายสะพายใส่ข้าวเหนียว น้ำติดตัวไปด้วย การเชิงกระติบข้าวจึงมีท่ารำประกอบจังหวะที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนภาคอีสานนะครับ เช่น ท่าเดินสะพายกระติบข้าว ท่าหยิบข้าวเหนียว ท่าปั่นข้าวเหนียว ท่าเช็ดมือ นำมาเป็นท่ารำประกอบจังหวะให้ดูสวยงามนะครับ โอเคโอเคครับผม และนี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองครับผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ